ผมหาเสียงอยู่ ผู้ช่วยหาเสียงผมคนหนึ่งบอกว่าลำพูนไม่ลำพัง
ดี
วันนี้เข้ามาตรงนี้แล้วครับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ และวันนี้ขอชาวลำพูนทุกคนนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดี เออให้ เดี๋ยวขอให้คุณเท้งกล่าวอะไรกับชาวลำพูนหน่อยครับหัวหน้าพรรคประชาชนครับ
วันนี้มาอบอุ่นมากครับลำพูนไม่ลำพังจริงๆครับสมชื่อครับ ก็ยังไงขอให้ทุกๆคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันละกันแล้วก็เดินหน้าต่อนะครับตอนนี้ผมคิดว่าประเทศเรานะครับถึงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงเวลาที่สำคัญที่เราต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะครับยังไงวันนี้มาเทศกาลวันสงกรานต์มีแต่ความหวังดีให้แก่กันนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อจังหวัดลำพูนเดินหน้าต่อประเทศไทยด้วยกันครับขอบคุณครับ
เอาครับปีนี้อบอุ่นกันปีหน้าอยากให้อบอุ่นกันแบบนี้ไหมครับ รับปากได้ไหมอีกสองปีลำพูนส้มทั้งจังหวัดอีกครั้งหนึ่งครับผม แล้วลำพูนจะไม่ลำพังเสียดายจริงๆสสมีสองคนมีส้มอยู่คนเดียวปีอีกสองปีหน้าขอส้มทั้งจังหวัดได้ไหมครับ ไม่ได้มาหาเสียง แต่มาขอคะแนนจากพ่อแม่พี่น้องปีหน้าเจอกันอีกทีลำพูนไม่ลำพังแน่นอนครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะครับผม และจะขาดไปไม่ได้ครับคนนี้ครับพระเอกในดวงใจผมครับ หัวหน้าพรรคก้าวไกลคนสุดท้ายครับชัยธวัฒน์ตุลาธนครับ
อ๋อ พ่อหมีพ่อหมี
วันนี้ยังไม่พอนะครับวันนี้มีดาวสภามาอีกคนครับไทยรักชนกครับผม และที่สำคัญสสเขตหนึ่งบ้านเราครับคุณเต๋อวิทย์พิสิทธิ์ครับ
เย้
ตัวผมเองครับนายกเฮงครับ วันนี้ครับ
วีระเดช
ลำพูน
เจอกัน มีปะแป้งกันในรถเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ อ่าก็ประชาชนเขาอยากเจอเนาะ ประชาชนเขาไม่ยอมอ่ะเนาะทำไงได้อ่ะ ระวังระวังรถเหยียบ ระวังระวังเท้านะพ่อระวังเท้าพ่อ โอเค bye bye ค่ะ ระวังรถถอยรถถอยรถถอย เดินทางปลอดภัยค่ะพี่ทีม ครับ เอ้ย bye bye เฮ้ย เอ่อจะหาน้ำ